เอาละฮะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชิโดริวเซเป็นตัว meta เลยในเกม Blue Lock Rival เป็นตัวหนึ่งเลยที่คนใช้เยอะ คนใช้หนา แบบใช้เยอะๆอ่ะ ชิโดมันจะดีกว่านางิเซชิโร่นิดนึง ตรงที่มัน skill ทั้งหมดของเขาจะเป็นการยิงประตูทั้งหมด แต่ถ้าเป็นนางิเซชิโร่มันจะมีแค่สอง skill ที่ยิงได้ มาดูกันเลย skill ของชิโดริวเซ skill ที่หนึ่งก็จะเป็นการ เตะขึ้นแล้วแบบลอยขึ้นแล้วก็เตะเข้าประตูอ่ะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยประมาณนี้จะยิงเข้าแบบ ถ้ายิงแบบเก่งๆเนี่ยจะเข้าอ่ะ เนี่ยเข้าเลย เออแค่เนี้ย ถ้าใครตังแบบเหลือๆแสนหนึ่งอ่ะ สุ่มการันตีเอาชิโดเลย ถ้า ตังเหลือจริงอ่ะ ถ้าไม่เหลือทำไม่ได้อ่ะ เนี่ยครับ เรามาดู skill ที่สองต่อนะครับ skill ที่สองก็จะเป็นการหม่งนะครับ ยกกระดกกระดกขึ้นใช่ไหมแล้วก็หม่งนะครับ ดูนะ มันจะเป็นการกระดกขึ้นก่อน แป๊บนึง stamina กัน ดูนะทุกคนเนี่ยกระดกหม่งไม่เข้านะครับ เอออันนี้เอาแบบเอาไว้แบบใช้ระยะใกล้อ่ะ แบบดีเลย สายก่อยไม่เข้านะ เออจริงด้วย เรามาดู ulti ของเขาของเขาก่อนนะครับ ulti ของเขาก็จะเป็นการ แบบ กดเลยใช่ไหมแล้วก็มันจะเป็นการเริ่มกันเลย ยายบ่ะเออมันจะร้องประมาณเงี้ยมั้งนะ แล้วก็ skill ของมันก็จะเป็นการ ก็จะเป็นการ อ๋อก็จะเป็นการเตลังกาจักรยานอากาศนะทุกคนเราดูเลยเลย เดี๋ยวผมเปิดนะ เออเนี่ย ยายบ่ะ เริ่มกันเลย ดู skill ของมันนะทุกคน มันจะเป็นการ จักรยานอากาศแป๊บนึงขอหาช่องช่องก่อน นี่ประมาณนี้น่าจะเข้านะครับดู ปุ๊บ แต่ก่อนตอนชิโดริวเซเข้ามาแรกๆจะแบบโคตรโกงกว่านี้แบบกระดกบอลขึ้นแล้วก็กด skill หนึ่งมันจะยิงแบบ โคตรแรงอ่ะแล้วก็โดน nerf อ่ะ ตัวตัวโหดๆก็โดน nerf ตามปกตินั่นแหละเออ เรามาดู skill สองมาทุกคน ดูนะ กระดกขึ้นแล้วก็มง ปุ๊บ อ่าเนี่ยทุกคน แบบ skill มันเท่อยู่นะ เท่ๆสำหรับผม skill สองมันไม่เท่อะแค่กระดกแล้วก็หมุน ถ้าเป็น skill หนึ่งกับสามมันจะเป็นการยิงแบบเท่ๆอ่ะโอ้เอาเรื่องนะครับ เข้าไม่เข้า ไม่เข้าชนคานโอ้ อย่างโรยเลยเนี่ย อ่านี่ครับแล้วก็ไซส์ก่อย เนี่ยทุกคน โคตรตึงครับจานเราไปดูไฮไลท์กัน
Bota no pau com xereca, ela bota no pau com xereca.
If I still looking so I never saw in there.
Can I steal it from you? To memorize the way you shock me, the way you feel. Just wanna feel it from you. Ain't if I still a kiss. Never souvenir. Can I steal it from you? To memorize the way you shock me, the way you feel. Just wanna feel it from you.
Para piroca, essa filha da puta, grita bem alto quem é que se pega. Monta no pau com a xereca, ela monta no pau com a xereca. Para piroca, essa filha da puta, grita bem alto quem é que se pega. Monta no pau com a xereca, ela monta no pau com a xereca.
If I still a kiss. Never souvenir. Can I steal it from you?